สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ 15 เดือน 4 ปี 68 นะครับ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวม 4 น้อยนะครับผม ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สำหรับรัฐบาลไทยเดี๋ยวลงให้วันนี้ช่วงเย็นๆนะครับผม วันนี้วันที่ 15 แล้วเดี๋ยวช่วงเย็นๆจะลงให้นะครับ หรือไม่ก็ตอนมืดๆนะครับ ช่วงวันนี้ครับวันที่ 15 โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยเนาะ <coughs> เดี๋ยวเราไปสรุปผลของวันที่สำหรับ FC นะครับผมอยากเข้ากลุ่ม LINE นะครับ ID LINE นะครับผม 087 นะครับผม 966 5605 นะครับผมฟรีนะครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ไม่ฟรี สำหรับผลฮานอยวันที่ 14 เชฟหนุ่มให้เด่นที่ 0346 วิ่งลูดที่ 3 นะครับ ตัวเดียว เฉพาะกิจออก 730 กับ 86 นี่ครับผม 3003 ตัวเน้นเลยครับ แล้วก็ 8668 ก็ตัวเน้นนะครับผม เกือบแตก 3 ตัว อันนี้ให้ 7 7 4 0 3 มันออก 730 อันนี้ 0 3 6 7 ผิดแต่ 7 ตัวเดียวเนาะ พิเศษออก 8 5 7 กับ 35 ก็มา 3553 3 มานะครับ สำหรับรอบปกติออก 935 กับ 71 นี่ครับผม 35 ตรงๆ ส่วนรอบ VIP ออก 037 กับ 84 ก็มา 37 แล้วก็ 8448 ก็แตกครับผม 4 หน่อยเลยวันนี้ ก็ได้เฮกันไปยกช่องนะครับผม จะตามต่อของวันที่ 15 เลยนะครับ สงกรานต์ละใกล้จะหมดเทศกาลแล้ว วันที่ 15 เดือน 4 ปี 68 นะครับ ฮานอย วัน นี้นะครับ รวม 4 นอยนะครับ เด่น ที่วันนี้เด่นที่ 1 นะครับ 4 7แล้วก็9นะครับ วิ่งรูด ที่4นะครับวันนี้ 1 3 1 4 1 5แล้วก็1 6นะครับ4 6 4 7 4 8 4 9 7 6 7 8 7 9แล้วก็7 0
บักอาทิตย์มันมาสงสัยมันพาลูกมันไปเที่ยว
9ก็จะเป็น9 1
มันแน่
9 2 9 3แล้วก็
ไม่แต่
9
ตอนที่เขามาแล้ว
9 6
เขามีธุระเหรอ
คู่เบิ้ลก็จะเป็น1 1 4 4
ว่าธุระที่เมืองกาญ
7 7แล้วก็9
เมืองกาญเลย
9นะครับ
ธุระที่นี่ไม่ได้ แล้วธุระที่นี่
จับชุด3ตัว
ธุระที่นี่ไม่ได้
9 4 7 9 4 1 7 1 3 1 4 3ครับประมาณนี้ วันนี้น่าจะมีเบิ้ลนะ วันนี้น่าจะมีเบิ้ลเดี๋ยววันนี้วิ่งลูกที่4นะครับตัวเดียวเลย1 4
มันที่หนึ่งแต่ว่าไปเที่ยว
4 9
รอบเนี่ย
7 9
รอบ
แล้วก็9 1
จากกัน
9 4 7กับ9 4 1
มาหิน
คู่เบิ้ลนะครับผม4 4กับ1 1วันนี้น่าจะมีเบิ้ลให้เห็นเนาะ ติดเบิ้ลนะครับผมวันนี้มีเบิ้ลนะครับ
น้องเดิน
วันนี้
รอบโลกแล้ว
มีเบิ้ล
มานี่มาอ้อมมาหัวหินก็ รอบโลกแล้ว
ครับผมประมาณนี้สำหรับแนวทางของวันที่15นะครับผมขอให้ FC เชฟหนุ่มเฮงๆปังๆนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ